การน้อมเอาตัวมาประพฤติปฏิบัติก็ชื่อว่าศรัทธามาละใช่ไหม นั้นเหมือนที่พระเจ้าบอกอะ รักษาศีลห้า มีอานิสงส์มากกว่าการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เพราะอะไร เพราะเมื่อคุณศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว คุณเอากายวาจาของคุณเนี่ยมาปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าสอน เข้มกว่าไหมล่ะใช่ไหม อ่า ก็เข้มกว่าพวกที่อ่ะมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอเคไม่ ไม่เอาอย่างอื่นละนะอ่า เต็มร้อย แต่จะเอากายวาจามาปฏิบัติตามที่พระเจ้าบอกเดี๋ยวขอไว้ก่อนคิดอีกที ใช่ไหม ก็คือศีลห้ายังไม่โอเคใช่ไหมอ่าคนที่รักษาศีลห้าได้ก็จึงมี อานิสงส์มากกว่าผู้ที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ นะแต่มันก็ต้องผ่านบันไดตรงนั้นมาก่อนอะนะ อืม เมื่อผ่านมามีศรัทธาเพียงพอมากพอก็เลยอ่ะ รักษาศีล